สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับล้านหนึ่งพาเที่ยวนะครับวันนี้ล้านหนึ่งก็จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวสถานที่เปิดใหม่ครับคือม่อนชมพูนะครับอยู่บ้านห้วยไม้แป้นนะครับตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวนะครับวันนี้ล้านหนึ่งจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวบนม่อนชมพูครับว่าจะมีดอกไม้อะไรสวยๆเดี๋ยวเราไปกันครับ ครับมุมด้านนี้ก็จะเป็นดอกคอสมอสนะครับสวยๆนะครับคุณผู้ชมที่ชอบถ่ายรูปนะครับเชิญได้นะครับที่ม่อนชมพูครับมีดอกคอสมอสสวยๆนะครับวันนี้ล้านหนึ่งพาเที่ยวพาคุณผู้ชมเที่ยวมอบความสุขนี้ให้กับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับ ได้พบกับภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ ที่ ม่อนชมพูนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ อากาศดีมากนะครับ ช่วงจุดที่ประมาณห้า ห้าโมงเย็นนะครับ พระอาทิตย์ตกดินนะครับ ที่ม่อนชมพูจะเป็น ภาพอะไรที่สวยงามมากนะครับ วันนี้รายการล้านหนึ่งพาเที่ยวนะครับ พาคุณผู้ชมเที่ยวชมธรรมชาตินะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ล้านหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้ คุณผู้ชมที่สนใจอยากจะมาเที่ยวที่ม่อนชมพูนะครับ ก็จะมีช่วงนี้ก็จะมีนะครับเป็นหมูกระทะนะครับ ถ้าคุณลูกค้าต้องการอยากจะทานหมูกระทะนะครับ ต้องติดต่อคุณแอลก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ติดต่อเราก็จะไม่มีให้นะครับ ต้องติดต่อหรือว่าโทรมาจองสถานที่ก่อนนะครับ ติดต่อได้เบอร์คุณแอลที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ วันนี้รายการล้านหนึ่งพาเที่ยวนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจล้านหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it.